วันนี้เป็นวันที่เราต้องมานั่งคุยกันหน่อยนะครับ หลังจากที่เจอครั้งสุดท้ายก็คือไลฟ์ไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเรื่องของ ซี อาร์ เซเว่น นะครับ แล้วก็ตั้งแต่ วันเสาร์ weekend ที่ผ่านมาเนี่ยแหละครับ เรายังคงไม่ได้หยุดพักเลยนะครับ วันนี้ผมก็ได้พูดไปใน Sport Corner ว่าผมเพิ่งจะเข้าใจหัวอกของคนเป็นผู้สื่อข่าว
Latest transfer news now,
สายการเมืองสายอาชญากรรมใช่ไหม
and uh, what is emerging is carrying news for Manchester United fans.
ที่สมัยก่อนเนี่ยมันจะ มี คดีอย่างคดีลุงพลแบบเนี้ย
My colleague Johnny Milsett,
ที่แบบโอ้โห
what can you tell us? Yeah, Emma, this is an exclusive in the last hour.
เราตามกันมา ระดับ หนึ่งปีใช่ไหมครับรวมถึง อะไรคดีของหวยของครูปรีชา
According to the Times, that Cristiano Ronaldo has asked to leave
แบบเนี้ย ตามข่าวก็แบบเหนื่อยมากๆเลยแล้วก็
Manchester United.
ที่
Should the Premier League club receive a satisfactory
เหนื่อย ล่าสุดก็คือเรื่องคดีของคุณแตงโมใช่ไหมครับที่แบบคนดูบางทีมันเครียด แล้วมันก็ไม่ได้นอนมันต้องตามสถานการณ์ติดต่อเนี่ยแรกๆผมว่ายังไม่ค่อยเก็ตเท่าไหร่เพราะเราอาจจะ ไม่เราเป็นสายแบบสายสายกีฬาไงเราเป็นสายแบบสนุกไง เอ่อจะเครียดอีกทีนึงก็คือตอนบอลแพ้อะไรแบบเนี้ยโอ้แต่พอเจอเรื่องของคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยแบบเป็นซีรีส์ยาวๆเนี่ยยอมรับตรงๆนะเครียดและนอนไม่หลับเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันก็มีอะไรหลายๆอย่างที่ควบคุมไม่ได้ทั้งเรื่องของเอ่อความรู้สึกนะครับแล้วก็เรื่องของ สิ่งที่เราคาดการไม่ถึงนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกัน หนักๆเลยฮะเรื่องของอ่าคริสเตียโนโรนัลโดแล้วก็แน่นอนครับคริสเตียน อีริคเซ่นกำลังจะตรวจร่างกายกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเดี๋ยวเราอัปเดตไปด้วยกันนะครับในค่ำคืนนี้นะครับไปเริ่มกันที่ Big News กันก่อนครับโอ้โหข่าวใหญ่ที่สุดวันนี้ถ้าหากไม่ใช่วงการฟุตบอลก็คือเรื่องของคดีขืนนะครับเพราะว่ามันมีนักเตะ คนคนหนึ่งครับที่ตอนนี้ตำรวจแจ้งไว้แล้วว่าอายุ ยี่สิบเก้า ปีนะครับโดนจับ ในย่านบาร์เน็ตครับลอนดอนตอนเหนือนะครับในคฤหาสน์ตอนประมาณเวลาประมาณตีสามตรงนะครับข้อหาข่มขืนเด็กอายุ ยี่สิบ กว่าครับแล้วประเด็นคือให้เงื่อนงำมาสามข้อครับก็คืออายุ ยี่สิบเก้า ปีนะครับ โดนจับตอนเอ่อลอนดอนตอนเหนือนอร์ทลอนดอนนะครับแล้วโดนจับนะครับไม่ได้บอกว่าสโมสรที่เขาเล่นเนี่ยเล่นลอนดอนตอนเหนือก็คืออาร์เซนอลกับสเปอร์ไม่ใช่นะฮะคือบ้านตอนที่โดนจับเนี่ยผู้ต้องหาอยู่ที่ นอร์ทลอนดอนแล้วข้อที่สามก็คือเป็นนักฟุตบอลที่ไปเล่นฟุตบอลโลกด้วยนะครับไม่ได้บอกว่าเป็นนักเตะชาติไหนอังกฤษอะไรไม่ใช่นะฮะเป็นนักฟุตบอลที่ไปเล่นฟุตบอลโลกนั่นเองนะฮะโอ้โหซึ่งก็เป็นข่าวใหญ่เลยวันนี้ใน Sport Corner ผมก็พูดไม่ได้นะครับว่า สี่รายชื่อที่ทีมงานเรารวมถึงที่เขาอ้างอิงกันมาตอนนี้นักข่าวมันก็ทำหน้าที่เป็นเป็นเป็นนักสืบโซเชียลนะครับซึ่งถ้าหากพูดไม่ดีเราอาจจะโดน ฟ้องร้องได้นะแต่ยังโชคดีหน่อยที่ที่นักเตะเหล่านี้เป็นนักเตะต่างประเทศแต่ถ้าเป็นนักเตะไทยเราพูดไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าโหคุณไปตั้งข้อหาเขาเป็น คนคนนี้มันหนักหน่วงมากๆเลยนะครับผมพูดดีไหม อ่ะในช่อง YouTube ของเรานะครับไหนๆขอลดเรื่องของจรรยาบรรณลงเล็กน้อยนะครับอันนี้เราคุยกันแบบ gossip แล้วกันนะครับสี่รายชื่อที่ ไปคัดกันมาแล้วเข้าข่ายอายุ ยี่สิบเก้า ปีโดน นอร์ทลอนดอนติดทีมชาติไปเล่นกาตาร์ นะครับมีมีดังนี้ฮะสองคนเป็นนักเตะอาร์เซนอลสองคนเป็นนักเตะสเปอร์ครับเอ่อเดี๋ยวก่อนนะ คนที่หนึ่งคือโทมัสปาเต้ครับที่เขาลือกันทั้งวันว่าจี้ไปที่คนนี้ว่ามีโอกาสเป็นได้ไปได้มากที่สุดเพราะว่าเดอะซันเนี่ยไปเล่นว่าเอ่อคนคนนี้ไปเที่ยว เมดิเตอร์เรเนียนมาแล้วก็ค้นพบว่าสี่คนนี้ เป็นทั้งทั้งหมดเลยนะครับคือไปเที่ยวย่านสเปนย่าน ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนมานะครับอาร์เซนอลมีสองคนครับก็คือโทมัสปาเต้กับกานิชาก้าครับที่ยี่สิบเก้าปีแล้วก็สเปอร์เนี่ยมีเบนเดวิสกับโซนฮึงมินนะครับซึ่งวันนี้หลายคนก็บอกว่าโซนฮึงมินจะเป็นไปได้เหรอนะฮะเอาวันนี้วันเราคุยกันแบบ gossip เว้นไว้ในฐานที่น่าใจห้ามปรักปรำคนดีนะครับถ้าหากยังไม่มีหลักฐานเราก็แค่สงสัยกันไปก่อนแต่ว่าอย่าเพิ่งไปฟันธงว่าชี้หน้าว่าคนนี้เป็นคนทำซึ่งคดีข่มขืนมันคดีรุนแรงมากนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวค่อยไปสืบต่อบาร์เซโลนาเปิดตัวนักเตะใหม่ก็คือฟรองค์เคซิเย่กับอันเดรสคริสเตนเซนเรียบร้อยแล้วนะครับคนหนึ่งมาจากมิลานได้แชมป์ฟุตบอลเซเรียอาอีกคนหนึ่งมาจากเชลซีที่ชอบอ้างว่าปวดท้องบ่อยๆก่อนลงสนามนะครับคาวินฟิลิปเปิดตัวกับแมนซิตี้ครับได้ หมายเลขสี่นะครับแล้วก็เซ็นสัญญายาวหกปีเลยนะฮะสำหรับอดีตนักเตะของลีดส์ยูไนเต็ดนะครับกาเบรียลเชซุสอันนี้เปิดตัวไปนานแล้วไปอยู่บนหลังคาของเอมิเรตสเตเดียมแต่วันนี้ให้สัมภาษณ์น่าสนใจก็คือนักข่าวถามเรื่องตำแหน่งเขา เขาบอกเขาเป็น
Professional uh, team in Premier League.
หมายเลขเก้าครับเขาอยาก เป็นศูนย์หน้าตัวเป้าครับแม้ว่าเขาจะเล่นได้หลายตำแหน่งทั้งซ้ายทั้งขวาแต่จริงๆแล้ว
I, I have this mentality from think inside of me,
ชอบเป็นเซนเตอร์ฟอร์เวิร์ด
my heart, you know, and then.
นะครับ ลิเวอร์พูลมีประเด็นเรื่องเสื้อเยือนครับเพราะว่าตัวนี้ออกมาแล้วโดนด่าเละมากๆเลยก็คือคนบอกมันไม่สวยเลยครับไนกี้มันเหมือนคนเป็นไมเกรนแล้วมองแล้วภาพซ้อนบางคนก็บอกว่ามันเหมือนเวลาเราดูไอ้จานดาวเทียมแล้วฝนมันตกหนักๆแล้วภาพมันจะแบบ นี่คือเสื้อของลิเวอร์พูลเสื้อเยือนคิดยังไงคอมเมนต์เข้ามาคุยกันอ่ะประมาณนี้ข่าวใหญ่ที่สุดเป็นเรื่องข่มขืนนี่แหละนะครับแต่ว่าเราไม่ไปพูดถึงแล้วนะฮะมันยังไม่ค่อยมีข้อมูลพูดไปก็เหมือนมั่วซั่วส่งเดชหรือเปล่านะเพราะฉะนั้นครับเดี๋ยวเราไปโฟกัสกันในช่วงหน้าว่าประเด็นของคริสเตียน อีริคเซ่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมีการวางระบบมาแล้วว่าอีริคเซ่นมาจริงๆเนี่ยตอนนี้คือเป็นการตบปากรับคำคุยกันอย่างเป็นวาจาและแล้วก็อีริคเซ่นตามที่ผมเคยทำคลิปไปแหละก็คือไม่มีทางเลือกถ้าหากสเปอร์สนใจเนี่ยเขาไปอยู่แล้วนะครับแต่พอสเปอร์ไม่ไม่อยู่ในแผนการนำทีมก็เหลือเบรนท์ฟอร์ดกับแมนยูซึ่งถ้าหากเขาอยู่เบรนท์ฟอร์ดเนี่ยก็ต้องย่ำอยู่กับที่ถูกไหมฮะเขาก็ต้องเลือกแมนยูไนเต็ด ซึ่งเดี๋ยวจะเล่นยังไงนะครับบอกเลยว่ามันแน่นอนแล้วเรื่องคริสเตียโนโรนัลโดที่ไปโผล่ที่โปรตุเกสเดี๋ยวเราเคลียร์หน่อยเรื่องราวทั้งหมด Exclusive แน่นอนในคลิปช่องของเราแสน sub แล้วครับป๊อปวีระพลขอบคุณมากครับ ช่วงนี้เราก็ต้องขอเตือนคุณผู้ชมทุกท่านหน่อยนะครับว่าใครเดินทางไปไหนมาไหนก็ต้องระวังตัวนะฮะเพราะว่าโอ้โหเวฟครั้งที่ห้าของโควิด สิบเก้า เนี่ยมันขึ้นสูงมาก นะครับตอนนี้ผมได้รับการแจ้งมาว่าเด็ก นักเรียนเนี่ยนะครับติดโควิดนะครับ ประมาณวันละสองร้อยคน ตัวเลขที่แน่ชัดเลยฮะแต่ว่ากระทรวงสาธารณสุขก็บอกว่าคือไอ้สองร้อยคนเนี่ยมันยังเป็นตัวเลขที่น้อยมากถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์กับแปดล้านคนที่อยู่ในระบบ กระทรวงศึกษาธิการเนี่ยมันก็ยังถือว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเขายังไม่มีการปิดโรงเรียนความหมายคืออะไรครับความหมายก็คือยังเรียนต่อไปตอนนี้ที่เห็นก็คือเด็กไปโรงเรียนแล้วก็ไปเอาเชื้อกลับมา ติดคุณพ่อคุณแม่ถ้าอายุไม่เยอะไม่เท่าไหร่แต่ถ้าหากว่าเอาไปติดอาม่าอากงเนี่ยโหเนี่ยเรื่องใหญ่นะครับเป็นสิ่งที่ต้องระวังในเวฟที่สี่ที่ห้าจริงเพราะฉะนั้นครับผมยังคงย้ำเลยนะฮะว่าไออุปกรณ์ เอ ที เค ยังเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับวันนี้ฮะเราเอา เอ ที เค ของ Giga มาให้คุณผู้ชมเพราะเป็นห่วง เรื่องของสุขภาพจริงๆนะครับไอตัวนี้ฮะในราคานี้แบบนี้เนี่ยฮะมันถูกมากๆเลยนะครับเพียงแค่สามสิบกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ Giga หน้าเด็กตรงนี้มันก็คือจะตรวจได้สองระบบทั้งจมูกแล้วก็น้ำลายนะครับย้ำคุณผู้ชมว่าถ้าอันเนี้ยครับมันจะเป็นระบบเดียว นะครับมันก็จะตรวจได้แต่จมูกนะฮะแต่ว่าถ้าเป็นตัวหน้าเด็กนะครับมันจะตรวจได้ทั้งน้ำลายแล้วก็จมูกวันนี้มีคนไลน์หาผมเยอะมากเลยนะครับสถานการณ์เริ่มไม่ดีอีกแล้วเพราะฉะนั้นเราก็ซื้อติดไปให้ผู้เฒ่าคนเฒ่าคนแก่หน่อยหรือว่าเด็กนักเรียนเนี่ยตรวจอาทิตย์ละสองครั้งก็ยังดีนะเดี๋ยวผมจะส่งภาพให้คุณผู้ชมดูว่าผมเนี่ยนะตรวจโควิดเจ็ดวันผมย้ำว่าทุกวันของผมคือเจ็ดวันนะครับก่อนผมเข้ารายการเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะไม่ให้ความเสี่ยงไปถึงลูกผมเลยนะครับลงทุนแค่สามสิบกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับเพื่อความปลอดภัยและจริงๆการลงทุนแบบเนี้ยมันคือคุณได้ทำงานต่อด้วยนะเพราะถ้าคุณไปติดโควิดมาเนี่ยคุณต้องหยุดงานตอนได้สิบวันนะครับเพราะว่าไอ้สายพันธุ์ใหม่มันมาแล้วเจ็ดวันไม่พอแน่นอนนะเพราะฉะนั้นครับใครอยากได้ เอ ที เค ตัวนี้ของ Giga นะครับเขาจัดมาให้แล้วนะครับตัวนี้นะฮะเมื่อกี้ตัวนี้เป็นตัวอย่างไม่ไม่เกี่ยวตัวตรวจทั้งสองระบบจมูกแล้วก็น้ำลายนะครับไลน์หาได้เลย ไอ พี โอ แปด ส่งยี่สิบชิ้น ฟรีทันทีนะครับสั่งยี่สิบชิ้นส่งฟรีทันทีนะครับส่วนวันนี้ของสะสมครับผมเอากระเป๋า Adidas มาฝากคุณผู้ชมครับมี Adidas มาฝากสองถุงครับคุณผู้ชมครับอยากได้ไหมฮะ นี่ครับวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาช้อปปิ้งของแบรนด์เนมกันหน่อยนะฮะก็คือข้างในนี้ใครที่ มีแฟนมีภรรยานะครับมาอุดหนุนกันได้เลยเอาถุงนี้ไปให้เธอแล้วเธอจะกรีดร้องฮะเพราะว่าสิ่งที่อยู่ในกระเป๋าใบนี้ครับ นี่ครับ นี่ฮะคือกระเป๋าเป้ใบนี้ของสุภาพสตรีสวยมากครับ ของ Adidas นะครับใบนี้นะครับ ผมได้มา จากตอนแรกเนี่ยมันประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ผมได้มาในราคา หนึ่งพัน บาทเท่านั้นครับคุณผู้ชมครับ ใบนี้ถ้าหากว่าตอนเปิดตัวใหม่ๆเนี่ยผมว่า หนึ่งพันแปดร้อย จนถึง สองพันสองร้อย ไม่แน่ใจตอนนั้นที่ไม่เขียนป้ายมันเขียน หนึ่งพันแปดร้อย แต่ผมได้มาในราคา หนึ่งพัน บาทนะฮะคุณผู้ชมอยากได้นะครับอันนี้ซื้อไปให้แฟนซื้อไปให้ภรรยาเท่มากครับใส่สะพายแบบนี้อันนี้เป็นเป็นสาวแบบ สปอร์ตสปอร์ตเปรี้ยวๆนิดนึงนะครับใครสนใจนะครับไลน์หาผมได้เลยเดี๋ยวส่งไปให้พร้อมกับกระเป๋าไอตัวถุงของ Adidas ได้เลยอันนี้ หนึ่งพัน บาทนะฮะถุงแรกผ่านไป นะครับถุงที่สองครับอันนี้จะแพงนิดนึง นะครับใครชอบเอ่อกระเป๋าแบบ ลายสปอร์ตเท่ๆนะครับ อันนี้จะเป็นสีดำ นะครับลายจะเป็นแบบ สปอร์ตหน่อยอันนี้เหมาะกับใส่แบบ casual นะครับอันนี้ ได้มาราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทจาก สองพัน เป๊ะๆอันนี้ราคานี้ผมจำได้เลย อ่ะได้มา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทหากคุณผู้ชมสนใจนะครับซื้อไปให้แฟนได้เลยครับใส่แบบเท่ๆ casual ไปออกกำลังกายไปฟิตเนสได้เลยนะครับหิ้วสองข้างได้แบบนี้แม่ เท่มากนะครับอันนี้ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับก็เดี๋ยวให้แถมถุง อันนี้ไปด้วยของ Adidas นะครับไลน์หาผมได้เลยป๊อปวีระพล นะครับแล้วก็สุดท้าย ผ้าพันคอของคริสเตียโนโรนัลโด ตอนนี้นะครับจากที่เช็คกับทีมงานน้องมิ้น ล่าสุดนะครับส่งของแม่คุณผู้ชมเรียบร้อยแล้ว โรนัลโดเหลือแปดผืนสุดท้ายครับคุณผู้ชมครับ ซี อาร์ เซเว่น ผมละกลัวใจจริงๆว่าถ้าหากย้ายไปแล้วเนี่ย มันจะไม่ผลิตเพิ่มนะครับนี่คือความหมายก็คือนี่อาจจะเป็นล็อตสุดท้ายแล้วที่คุณจะมีผ้าพันคอโรนัลโดไว้ติด บ้านของคุณนะครับ โรนัลโดเหลือแปดผืนสุดท้ายครับส่วนสีเขียวครับดาบิดเดเฮีย เหลือสิบสองผืนสุดท้ายครับ โรนัลโด หกร้อยเก้าสิบเดเฮียเจ็ดร้อยเก้าสิบ ส่วนกระเป๋า Adidas ก็ใบแรก หนึ่งพัน บาทใบที่สอง หนึ่งพันสี่ร้อย บาทไลน์หาผม ป๊อปวีระพลหรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย ขอบคุณมากครับ เราไปลุยกันเลยนะครับวันนี้เชื่อว่าโอ้โหมีหลายเรื่องที่อยากจะขอความเห็นคนดูนะครับคือไม่อยากจะเอาความคิดตัวเองหรือว่า วิเคราะห์จากสื่อมวลชนอย่างเดียวนะครับเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟมากคือเรื่องของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับคือบางทีผมเพิ่งเข้าใจคำว่า รักมากก็แค้นมากนะครับเพราะว่า คอมเมนต์จากที่ผมได้รับจาก Facebook หรือว่าจากสื่ออื่นๆเนี่ยนะครับมันค่อนข้างที่จะไปในทิศทางที่ผมคาดไม่ถึงก็คือคนด่าโรนัลโดเยอะนะครับวันนั้นผมก็ได้พูดไลฟ์ไปหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับอันนั้นคือความเห็นของผมล้วนๆแต่ว่าวันนี้เรามา รวมทั้งหมดกันหน่อยนะครับว่าระหว่างวันนะครับคือตอนนี้ ประเด็นเรื่องคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยมันใหญ่โตขึ้นทุกวันนะครับด้วยความที่เขาเองก็เวลางัดทีก็งัดจริงเหมือนกับที่ราฟ รังนิกเจอนั่นแหละนะครับอ่ะเดี๋ยวผมมาไล่ทีละเรื่องเลยนะครับก็คือณตอนนี้ ซี อาร์ เซเว่น ยังคงอยู่ที่ประเทศโปรตุเกสอยู่นะครับหลังจากที่เมื่อวานเนี้ยนัดเจอกัน ก็คือจะต้องมารายงานตัวตอน เก้าโมงเช้าตามที่บรูโน่ แฟร์นันเดสเคยให้สัมภาษณ์ไปแล้วนะครับก็คืออย่างน้อยๆเนี่ย ให้บรรดาน้องๆมาเล่นก่อนประมาณหนึ่งสัปดาห์ คนที่รับใช้ทีมชาติ แฮร์รี่แม็กไกวร์ฮันนีมูนก็ต้องมาเจอกันเมื่อวานนี้ตอนบ่ายสามประเทศไทยสุดท้ายเบี้ยวฮะไม่มาครับแล้วก็ให้เหตุผลว่า เป็น Family Reason เหตุผลครอบครัวซึ่งแมนยูบอกโอเครับได้ ซึ่งจะไม่รับได้ยังไงนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาไปโผล่ที่โปรตุเกสจริงหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้แต่อยู่อาโผล่ที่แคมป์ทีมชาติโปรตุเกสจริงหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้แต่อยู่ที่ลิสบอนแน่นอนนะครับทีนี้มันก็มีนักข่าวของโปรตุเกสนะครับตอนแรกภาพมาหลุดมามาจากเดอะซัน ว่ามีรถโรลส์รอยถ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 อยเข้ามาจอดที่ ยิมของทีมชาติโปรตุเกสนะครับ คนก็วิจารณ์กันต่างๆนานาว่านั่นคือรถของ ซี อาร์ เซเว่น หรือไม่นะครับตอนแรกผมก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่แต่พอไปดูอ๋อที่มามันมาจากนักข่าวของโปรตุเกสนะครับแล้วนักข่าวคนนี้ เข้าไปดูใน Twitter เออนั่งกับนักเตะเยอะแม้จะมีคนตามแค่ หกเจ็ด หมื่นคนแต่ว่าเขาก็เป็นนักข่าวท้องถิ่นเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ประมาทไม่ได้ว่า รถคันนั้นจะเป็นของ ซี อาร์ เซเว่น หรือไม่แล้วโรลส์รอยอ่ะมันไม่ได้มีคน ไม่ได้มีนักบอลทุกคนที่มีนะครับแล้วคันนี้มันก็คุ้นๆกับตอนสมัยที่โรนัลโด้เปิดเปิดโรงรถนะไอ้สีขาวอันนี้ก็คุ้นๆเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นในใจก็เชื่อว่าไม่น่าพลาดนะครับเพราะว่าเขาเป็นคนบ้าการฝึกซ้อมการที่เขาทำแบบนี้กับแมนยูไนเต็ดเนี่ยมันไม่ใช่แค่การที่ไม่อยากเล่นนะครับคือเขาประท้วงปีศาจแดงเรื่องบอร์ดบริหารนะครับแล้วก็เขาเคยทำแบบนี้กับยูเวนตุสมาแล้วแต่เรื่องการฟิตซ้อมเนี่ยเขาก็คงจะยังต้องทำต่อไปเหมือนนะว่าเขาก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรมีตารางการฟิตไว้แล้วเพราะฉะนั้นไม่ได้มาแมนยูก็ต้องไปที่บ้านเขาก็คือประเทศโปรตุเกสนั่นเองเพราะฉะนั้นการไปทีมชาติไม่ใช่เรื่องใหญ่ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับเอ่อทีเนี้ยฮะสื่อมวลชนก็วิเคราะห์กันต่างๆนานาว่าจริงๆแล้วอ่ะปีศาจแดงครับบอร์ดบริหารเนี่ยต้องการให้โรนัลโดอยู่เนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยการตลาดด้วยการขายเสื้อแล้วก็กลัวแฟนบอลที่จะมาประท้วงนะครับเชื่อเลยเกินว่าถ้าหากโรนัลโดย้ายจริงๆแล้วเขาใช้ข้อพูดที่แบบก็เพราะแมนเต็ดไม่มีความทะเยอทะยานในการเสริมทัพผู้เล่น ชุดเนี้ยมันจะไปรอดได้ยังไงในการจบที่สี่หรือว่าการลุ้นแชมป์กับลิเวอร์พูลและแมนซิตี้ แฟนบอลปีศาจแดงในหน้าสนามโอลด์ทราฟอร์ดเนี่ยมาประท้วงแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบอร์ดบริหารไม่อยากให้มีภาพแบบนั้นอีกแล้วนะครับแต่ในขณะเดียวกันครับพวกเอ่อมาร์ตินซามูเอลนะครับหรือว่าคริสไวเดอร์อะไรแบบเนี้ยเขามองว่า ลังนิกในใจลึกๆคิดอะไรนะครับแม้ว่าเขาจะโอเคยินดีกับการที่โรนัลโดจะ comeback โรนัลโดจะเป็นเอ่อว่ากันว่าคาดการณ์ว่าจะเขาจะให้เป็นกัปตันทีมด้วยซ้ำเพื่อให้เอ่อสบายใจแล้วก็เวลาเปลี่ยนตัวจะได้ไม่หงุดหงิดออกอาการมากเป็นการควบคุมโดยใช้ปลอกแขน แต่จริงๆแล้วถ้าหากไม่มี ซี อาร์ เซเว่น เนี่ยรังนิกจะง่ายกว่าหรือเปล่าฝรั่งเขาใช้คำว่าเอริกเทนฮาก chewing during driving คือแบบเอริกเทนฮากขับรถไปก็เคี้ยวหมากฝรั่งไปอารมณ์ดีนะครับเพราะ อันนี้คือสื่อต่างประเทศวิเคราะห์นะครับว่าง่ายกว่าถ้าหากไม่มี ซี อาร์ เซเว่น เทนฮากจะได้ปั้นโม เอ่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในแบบที่เขาต้องการไม่ต้องไปหวัง ไม่ต้องไปกังวลอะไรมากกับ ซี อาร์ เซเว่น นะครับซึ่งในมุมแฟนบอลที่รักโรนัลโด้ก็บอก ยี่สิบสี่ ประตูฤดูกาลที่แล้ว ยังไม่พอในการแบกทีมอีกเหรอคือมันก็มองได้หลายมุมครับมุมหนึ่งก็คือดีในการที่พี่แบก นะครับแต่ว่าอีกมุมหนึ่งก็คือถ้าหากนักฟุตบอลคนหนึ่งมันยิงประตูได้เยอะๆแล้วคนที่เหลือมันฟอร์มตกเนี่ยแสดงว่าระบบทีมมันมีปัญหานะเพราะว่าถ้าย้อนกลับไปแมนยูไนเต็ดยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หรือว่าตอนเอริกคันโตนาแม้คันโตนาจะยิง สิบหก ลูก สิบเจ็ด ลูกแต่ไอคนที่อยู่หลังๆมันก็ต้องยิงแบบในใน ลักษณะที่มันใกล้กันแต่ว่ายอร์กยิง ยี่สิบ แอนดี้โคยิง สิบแปด อะไรแบบเนี้ยมันไม่ใช่ว่าคนหนึ่งยี่สิบสี่ และไอคนหนึ่งแบบ เก้า ลูกอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ระบบมีปัญหาแน่นอน นะครับทีเนี้ยเอ่อถามว่าคนก็เลย ตั้งคำถาม question mark กันเต็มไปหมดว่าแล้ว เหตุผลอะไรจริงๆแล้วที่ ซี อาร์ เซเว่น อยากย้ายออกจากแมนยูแต่มันมีหลายข้อมากเลยนะครับแล้วก็การวิเคราะห์ข้อต่างๆนานาอ่ะที่เรารู้กันก็คือ <coughs> เขาอยากไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีก แมนยูไนเต็ดไม่มี motivation ในการเสริมทัพเห็นเห็นอยู่ถ้าหากคุณไปซื้อนักเตะดีๆเข้ามาเขาอาจจะซื้อใจแล้วเออโอเคชุดนี้คือเขาสามจะสามสิบแปดแล้วเขาไม่มีเวลามากพอในการรอแมนยูแบบเอ้สองสามปีแล้วเดี๋ยวเราโตไปด้วยกันนะไม่รอไม่ได้นะครับ ปีหน้า ซี อาร์ เซเว่น อาจจะเอ่อฮุบฮาบหายไปกว่านี้อีกนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็มองกันหลายมุมว่าหนึ่งไม่ได้ไปเล่น ยู ซี แอล สอง แมนยูเสริมทัพได้ น่าเกลียดนะครับช้ามากนะครับและก็มีอีกหลายมุมบอกว่าจริงๆแล้ว ซี อาร์ เซเว่น ก็มองในหลายๆส่วนหนึ่งในนั้นคือกลัวเสียดาวซัลโว สูงสุดตลอดกาลในแชมเปี้ยนส์ลีกให้เลโอเนลเมสซี่เพราะเมสซี่ยังเล่นกับเปแอสเชใน ยู ซี แอล แต่ตัวเองต้องก้าวขามาเล่นในยูโรปาลีกซึ่งไม่เคยทำมาก่อนนะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งบทวิเคราะห์นะครับที่มองกันว่าอาจจะเป็นแบบนั้น นะครับเอ่อทีนี้เนี่ยเรื่องของคอร์เก้เมนเดสวันนี้มีกระแสข่าวกับบาร์เซโลนาอันนี้ยืนยันว่าไม่เป็นความจริงนะครับเหตุผลเพราะว่าตอนแรกมันมีมันมีประมาณว่าคอร์เก้เมนเดสไปสเปนทำไม ไปเอ่อ จะไปดีลกับบาร์เซโลนาหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับเขาก็ไปทำไปทำธุระอื่นนะฮะแล้ว เอ่อกับบาร์เซโลนาเนี่ยไปไม่ได้ยากมากด้วยความที่เขาอยู่เรอัลมาดริดมาก่อนข้อหนึ่งข้อที่สอง ไอ้ตรงข้อนั้นผมว่าโรนัลโดอาจจะไม่มาเท่าไหร่หรอกเพราะขนาดแมนซิตี้เขายังจะย้ายไม่ได้เลยแต่ว่าข้ออื่นๆก็คือ ตัวของบาร์เซโลนาเองไม่ได้มีเงินจ้างขนาดนั้นแน่นอนนี่เป็นไปไม่ได้เลยในการที่แบบจะจ้างโดสี่แสนห้าแสนแบบเนี้ยเพราะว่าที่เหลืออยู่มันก็ยัง เกลี่ยเรื่องเงินกันไม่ลงตัวเลยแม้วันนี้จะเปิดตัวไปสองคนก็ตามทีนะครับเพราะฉะนั้นครับเหลือไม่กี่ทีมครับที่ จะเอาคริสเตียโน่ โรนัลโด้จริงๆหนึ่งในนั้นก็คือเชลซีเดวิดออสตินไซมอนสโตนทุกคนเลยรายงานตรงกันนะครับว่าท็อดด์ โบลี่เนี่ยมีความต้องการจะจะได้ซูเปอร์สตาร์ด้วยความที่เขาเป็น American man เขาอยากจะแบบซื้อเข้ามาแล้วแบบเออเฮ้ยทำให้เขาโด่งดังไม่ว่าจะเป็นเนย์มาร์ไม่ว่าจะเป็นโรนัลโดซื้อมาแล้วสร้างมูลค่าทางการตลาดได้นะครับแต่ตรงเนี้ยก็ต้องงัดกันดูว่าระหว่างท็อดด์ โบลี่เจ้าของใหม่กับโทมัสทูเคิลเนี่ย ใครจะอยู่ใครจะไปนะครับถ้าสุดท้ายแล้วเจ้าของบอกว่าก็ผมอยากซื้อแบบเนี้ย แล้วทูเคิลบอกโหเนย์มาร์ผมเคยใช้ที่เปเชมันไม่ work สุดท้ายทูเคิลก็ต้องไปเหมือนตอนที่โรมันอับราโมวิชก็เปลี่ยน ผู้จัดการทีมเต็มไปหมดท็อดด์ โบลี่ผมว่าก็ดูทรงแล้วน่าจะหนักกว่าโรมันอับราโมวิชด้วยนะครับดูความเป็น one man show ของเขามันมันมันแผ่ซ่านออกมาค่อนข้างเยอะเลยเพราะฉะนั้นนะครับ เอ่อก็ทำใจยากเหมือนกันถ้าสุดท้ายแล้วโรนัลโดจะย้ายไปเชลซีจริงๆนะฮะ <laughs> ไม่ได้ต่างอะไรจากตอนนั้นที่เขาจะย้ายไปกับ ยูเวนตุสเลยนะครับซึ่งผมก็บอกว่ามันเป็นไปได้อยู่แล้วด้วยความที่ ซี อาร์ เซเว่น เนี่ยแกไม่ได้แบบ one club man ฉันเป็นไลออนกิ๊กฉันเป็นแกรี่เนวิลฉันเป็นผู้ชนะฉันไปอยู่ที่ไหนก็ได้แต่ฉันต้องเป็นผู้ชนะฉันจะต้องเป็นคนที่คว้า trophy นั่นคือ mindset ของเขานั่นเอง นะครับทีนี้อย่างไบเยิร์นมิวนิกล่ะครับไบเยิร์นมิวนิกก็มีคนถามเยอะนะครับว่ามีโอกาสไหมกับ คริสเตียโนโรนัลโดนะครับซึ่งไบเยิร์นปฏิเสธสองครั้งแล้วแต่ดันมีตะลุงโลธามาดิอุสครับออกมาให้สัมภาษณ์บอกโอ้โหถ้าแค่คิดว่าโรนัลโดจะย้ายมาบาเยิร์นเนี่ยมันก็สุดยอดแล้วนะมันเหมือนผู้หญิงคนหนึ่งที่เซ็กซี่มากๆแล้วได้มาอยู่ที่บ้านของเราอะไรประมาณนี้ นะครับแต่ก็ไม่มั่นใจว่าจะเข้าระบบหรือเปล่าอะไรนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยบาเยิร์นก็น่าจะตัดไปนะครับปฏิเสธสองรอบแล้วนะครับนาโปลีก็เชื่อว่าไม่น่าจะมีตังก็จะเหลือแค่ทางฝั่งของเชลซีนี่แหละซึ่งก่อนหน้านี้ผมพูดลงไปในไลฟ์ YouTube ครั้งก่อนว่าผมมั่นใจว่าถ้าหากวันนี้นะครับเปเชไม่มีคิเลียนเอ็มบัปเป้แล้วเนี่ยผมมั่นใจว่านาเซอร์เอลคลายฟี่เนี่ยจะใช้เงินไปจิกโรนัลโดมาเล่นกับเมสซี่เพราะเขาจะดังไปทั่วโลกตลอดชีวิตเลยนะครับแต่ตอนนี้คงจะเป็นไปไม่ได้แล้วนั่นเองนะครับส่วนแกรี่เนวิลครับก็ออกมาพูดนะฮะบอกว่า ปัญหาของโรนัลโดไม่ว่าจะย้ายหรือว่าจะอยู่ต่อเนี่ยแมนยูต้องรีบรีบเคลียร์ให้เร็วที่สุดภายในระยะเวลาแบบสั้นๆเลยนะครับอย่าให้มันเป็น saga อย่าให้มันเป็นแบบ หนังชีวิต ทุกอย่างถ้ามันเป็นแบบนั้นผลเสียจะตกที่เอริกเทนฮากโดยตรงเพราะเทนฮากจะโดนพายุคลื่นใส่เข้าซัดประมาณสองเดือนจะเสียสมาธิในการออกสตาร์ทซีซั่นมีโอกาสออกสตาร์ทแล้วแพ้เลยตั้งแต่ห้านัดแรกแบบนี้เพราะฉะนั้นจะอยู่จะไปบอร์ดบริหารต้องมั่นใจถ้าหากไม่อยากอยู่ต่อก็ขายถ้าอยากอยู่ต่อแล้วจะทำยังไงจะซื้อนักฟุตบอลก็โอเคเอาเข้ามาแต่ต้องรีบสรุปว่าแผนต่อไปในฤดูกาลหน้าจะมี ซี อาร์ เซเว่น หรือไม่นี่คือคำพูดของแกรี่เนวิลนะครับทีนี้ครับมันก็มี เอ่อฟาบริโซโรมาโน่นะครับโรมาโน่ในวันก่อนผมไปนั่งฟังเขาเต็มๆประมาณยี่สิบกว่านาทีเขาวิเคราะห์ เขามีแหล่งข่าวเยอะมากนะครับมีคนเคยทำข้อมูลว่า โรมาโน่เนี่ยมีผู้สื่อข่าวหรือมีแหล่งข่าวกี่คนนะครับมันเยอะมากเลยนะครับที่ได้ที่ได้รับการ จ่ายเงินจากเขานะครับโรมาโน่เนี่ย เขาอธิบายดีครับเขาบอกว่าคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยนะครับ ยังคงมองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบบเป็น top club of the league อยู่ โรนัลโดยังมีความรู้สึกว่าถ้าหากจะพูดถึงชื่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมันจะต้องเป็นที่หนึ่งเสมอเขาไม่สนว่าตอนนี้แมนตกมาอยู่ที่หกที่ห้าแล้วเขามองว่าเมื่อพูดถึงปีศาจแดงมันคือ the best club in the Premier League เหตุผลตรงนั้นคือ ซี อาร์ เซเว่น ก็หวังว่าบอร์ดสโมสรจะมองเหมือนเขา และเอาเงินไปทุ่มซื้อนักฟุตบอลมา เพื่อที่ทำให้แมนยูกลับไปเป็น best club in the Premier League อีกทีหนึ่ง เข้าใจไหมฮะ คือนักฟุตบอลแบบนี้เขาไม่ได้สนใจเลยครับว่าตัวของแมนยูกำลังเอ่อ เป็นหนี้อยู่หรือเปล่า หุ้นตกนะ เออก่อนหน้านี้เคยโดน ขายนักเตะแบบต้มมาราคาแพงไปซื้อแม็กไกวมาได้ในแปดสิบห้าล้านปอนด์แล้วโดนล้อจนเอ็ดวูดเวิร์ดอยู่ไม่ได้ ก็เลยทำให้ยึกยักไม่อยากซื้อนักเตะราคาแพงโดไม่สนหรอกครับโรนัลโดมีความรู้สึกว่า โอเค วันนี้คุณอยู่ที่ หก คุณไม่ได้ไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกเป้าหมายต่อไปคือคุณต้องกลับเล่น ยู ซี แอล และคุณดูลิเวอร์พูลดิ เสริมนูนเยส คุณดูแมนซิตี้ดิเสริมเออร์ลิงฮาแลนด์ถ้าหากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยากจะกลับไปเป็น best club in the Premier League you ต้องซื้อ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 นักเตะดีๆเข้ามา และถึงผมจะช่วยกับนักเตะดีๆเหล่านั้น ในการพาแมนยูกลับไปยืนที่เดิม ซึ่งโรมาโนวิเคราะห์ว่าคริสเตียโนโรนัลโดต้องการนักเตะ มาอยู่แมนยูคนใหม่นะครับ ถึง หก คนครับ หก คนครับคุณผู้ชมครับ ถามว่าณตอนนี้ เราได้กี่คน เราได้ไทเลอร์มาลาเซีย เรากำลังจะเปิดตัวอีริคเซ่น มันกำลังจะแค่คนครึ่งเองนะครับนั่นคือสิ่งที่คริสเตียโนโรนัลโดผิดหวังแมนยูไนเต็ดมากๆว่า โอ้โห นี่ you ไม่มีความท้าทายเลยนี่หว่า นี่แสดงว่า you เนี่ยยอมรับดีใจและก็รับได้กับสิ่งที่เป็นอยู่ก็คือที่ หก ที่ ห้า ใช่ไหม คือ you จะลุ้นแค่นี้ใช่ไหม คือ you ไม่คิดว่าจะกลับไปสู้แมนซิตี้ใช่ไหม you ไม่คิดว่าจะกลับไปสู้กับลิเวอร์พูลใช่ไหมโอเคนะ I ไม่อยู่ ชัดเจน ทิศทางไม่มีต้องการในใจคิดว่า หก นะครับ คือถ้าสมมติไปซื้อดิแคนไรส์มาได้นะครับ ไปซื้อนักเตะระดับท็อปมาได้ นูนเยสคว้ามาได้แบบเนี้ย ผมเชื่อว่าโรนัลโดก็มองว่าเออแมนยูยังมีความ มุ่งมั่นมีความทะเยอทะยานนี่ความทะเยอทะยานคุณอยู่ที่ไหน ถ้าไม่เป็นแบบนั้นพอใจในสิ่งที่ตัวเองอยู่ ผมออกนะครับ อันนี้คือความความคิดของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับนอกเหนือจากนั้นครับมันก็มีการแฉเกิดขึ้นนะครับ อันนี้ผมทำลงไปใน TikTok แล้ว ก็คือลาฟลังนิกนะครับ The Athletic เป็นคนแฉซึ่งเป็นสื่อที่น่าเชื่อถือมาก ๆ เลยนะครับ บอกว่าจริง ๆ แล้วครับลังนิกเนี่ยนะฮะได้ทำอีเมลนะครับ ส่งไปถึงริชาร์ดอาร์โนแล้วก็จอห์นเมอร์เทอร์บอร์ดบริหารของแมนยูไนเต็ดขอให้ขาย ซี อาร์ เซเว่น ตั้งแต่มกราคมที่ผ่านมาครับ ตอนที่เขาเป็นกุนซืออยู่ นะครับ โดยให้เหตุผลว่าโรนัลโดเนี่ยทำให้ระบบการ pressing แดนบนเสีย นะครับ ถ้าหากอยากจะสร้างทีมใหม่ด้วย ตัวผู้เล่นเลือดใหม่เนี่ยต้องขายโรนัลโดออกไปจากทีม ซึ่งก็เหมือนเป็นการงัด งัดสู้ดูว่า ไม้ซี่กับไม้ซุงใครจะหักก่อนกัน สุดท้ายบอร์ดบริหารไม่ขายฮะไอ้ลังนิกก็เลย ตาย <laughs> ต้องย้ายไปอยู่ออสเตรีย นะครับอันนี้ก็เป็นการเขาบอกมี message ชัดเจนมาก ๆ เลยนะครับ อีเมลนั้นก็ยังอยู่ว่าลังนิกขอให้ขายโรนัลโดตั้งแต่มกราคมที่ผ่านมานั่นเองนะครับอ่ะ ซี อาร์ ที่ประมาณนี้แล้วกันครับ ไปดูคริสเตียนอีริคเซ่นกันหน่อยนะครับอีริคเซ่นเนี่ยแมนยูปิดได้ยังไงนะครับสามสิบ ปีนะครับ ก็ต้องเคยบอกไปแล้วว่า ด้วยความที่เขาอ่ะอยากไปสเปอร์เขายังอยากอยู่ลอนดอนต่อนะครับ แต่ว่า คอนเต้บอกว่าไม่มีแผนในการดึงเอริคเซ่นมาเขาก็เลยมีสอง choice ก็คือเบรนท์ฟอร์ด เพื่ออยู่ลอนดอนหรือไปแมนยูเพื่อย้ายไปทีมใหญ่กว่าสุดท้ายเขาก็คิดได้นะครับว่าการอยู่เบรนท์ฟอร์ดเนี่ยมันคือการย่ำอยู่กับที่นะครับเพราะว่าคลาสเขาเหนือกว่านักเตะเบรนท์ฟอร์ดเยอะมากไม่ควรจะต้องไปหนีตกชั้นอีกแล้ว นะครับเขาก็ยอมมาอยู่ภาคเหนือนะครับโดยมีการรายงานกันว่าเทนฮากนะครับได้โทรไปหาอีริคเซ่นถึงสองครั้งในการอธิบายแผนการให้ฟังนะครับว่าแมนยูจะก้าวไปแบบนี้แบบนี้แบบนี้ซึ่งอีริคเซ่นฟังแล้วมันก็ใช้ได้ก็เลยตัดสินใจพูดเป็นปากเปล่าว่าโอเคผมจะมาอยู่นะครับแล้วมีการพูดกันถึงจะเซ็นสัญญายาวถึงสามปีนะครับจนถึงอายุสามสิบสามปีนะครับเอ่อตอนนี้หลักการทุกอย่างพร้อมและนัดวันกันตรวจร่างกายและถ้าไม่มีปัญหาก็จะกลายเป็นนักเตะคนที่สองของปีศาจแดงอย่างแน่นอนนะครับสามปีเลยนะฮะเอ่อทีนี้ครับ ทีนี้มันมีการจัดทัพ ที่หลังจากอีริคเซ่นมาไม่น่าเชื่อนะครับว่าแฟนแมนยูไนเต็ดโหวตให้อีริคเซ่นเนี่ยนะครับ เล่นตำแหน่งแทนบรูโน่ เฟร์นันเดสไปเลยนะครับนี่คือแผนที่แฟนแมนยูโหวตมากที่สุดนะครับถ้าหากว่าได้กองกลางอย่างเฟรงกี้เดยองมาด้วยนะครับเขา วาดฝันให้ปีศาจแดงเล่นระบบเล่นระบบ สี่ สาม สาม โดยมีเฟร็ดเป็นฟิลตัวรับนะครับขนาบข้างด้วย เอ่ออีริคเซ่นแล้วก็เฟรงกี้เดยอง นะครับแล้วก็ข้างหน้าเป็นแรดฟอร์ดซานโชคริสเตียโนโรนัลโดโดยเลือก drop บรูโน่ เฟร์นันเดสไปเลยโอ้โหนี่บอกเลยครับอีริคเซ่นเนี่ยสามารถเล่นได้ทั้งตัวล่างตัวริมเส้นแล้วก็ตัวเป็น playmaker บรูโน่ก็จะได้คิดว่าเออโอเคไม่ได้มีแค่ชั้นที่เปิดแม่นนี่ว่ามันมีคนที่ฉลาดกว่าชั้นอีกก็คืออีริคเซ่นนั่นเองการได้มาครั้งนี้ผมเป็นอะไรที่ผมดีใจมากๆเลยนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันครับโรนัลโดกับคริสเตียน อีริคเซ่นนะครับช่วงสุดท้ายคุณผู้ชมอย่าลืมครับ หน้ากากยังคงต้องใส่อยู่สม่ำเสมอ นะครับเพราะว่า เอ ที เค มันโหด ตัวของโควิดมันโหดจริงๆนะครับแนะนำให้ไปซื้อ เอ ที เค มาตรวจบ่อยๆคุณจะได้ไม่ต้องเข้าบ้าน เอ เอฟ นะครับตัวนี้เลยฮะสามสิบเจ็ดบาทเท่านั้นครับตรวจได้ทั้งน้ำลายแล้วก็จมูกอ่าน้ำลายแล้วก็ตัวจมูกนะฮะ nasal nose นะครับ ตรวจกันบ่อยๆอาทิตย์อย่างละอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ครั้งนะครับรีบไปซื้อมาได้เลยนะฮะของจำเป็น must have เลยฮะสามสิบเจ็ดบาทต่อหนึ่งกล่องนะครับสั่งยี่สิบชุดส่งฟรีทันทีที่ ไลน์ แอท ไอ พี โอ แปด หรือโทรหาคุณเบลคุณกวางธนกฤษได้เลยนะครับส่วนของสะสมวันนี้นะครับย้ำคุณผู้ชมเลยว่าวันนี้เรามีกระเป๋า Adidas ใครที่อยากซื้อของใกล้วันเกิดแฟนหรือซื้อของ เซอร์ไพรส์แฟนนะครับกระเป๋าใบนี้สวยมากนะครับเหมาะกับคุณมีคนที่มีแฟนเป็นสาวเปรี้ยวนะครับแต่งตัวเซ็กซี่เซ็กซี่หน่อยไปจิมนะครับสี เขียวเทาลายเท่ๆแบบนี้นะครับใบนี้จาก หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ผมได้มันในราคา หนึ่งพัน บาทถ้วนใครสนใจไลน์หาผมป๊อปวีระพล นะครับแล้วก็กระเป๋าใบนี้ อันนี้โอ้โหเหมาะกับเมื่อกี้หญิงเปรี้ยวนี่หญิงเซ็กซี่ครับทะมึนทะมึนหน่อยดำๆนะครับ เหมาะกับการแต่งตัวแบบสายเดี่ยว นะฮะกระเป๋าเท่ๆสะพายไปจิมอันนี้จากราคา สองพัน กว่าบาทครับเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ ใครสนใจซื้อให้แฟนหรือว่าผู้หญิงสุภาพสตรีที่ดูผมอยู่ ไลน์หาผมได้เลยนะครับ ในขณะที่ผ้าพันคอของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ กังวลจริงๆว่าถ้าหากโดย้ายทีมจะไม่มีแล้วนะฮะ ก็รีบมาอุดหนุนได้เลย แปด ผืนสุดท้าย หกร้อยเก้าสิบ บาท ดาบิด เด เค อาร์ ยังเหลือ สิบ กว่าผืน สุดท้าย เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ทั้งหมดไลน์หาผม ป๊อปวีระพล ป๊อปวีระพล หรือว่าสแกน คิว อาร์โค้ดตรงนี้ได้เลย ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย ประมาณนี้ เป็นการตามข่าวที่เครียดเหลือเกิน เสียงแหบแล้วเนี่ยนะครับ ก็ทำใจนะขอความเห็นนั้นแล้วกันว่าคุณคิดกับ ซี อาร์ เซเว่น ยังไง ถ้าวันหนึ่งโดลง ใส่เสื้อเชลซีเจอแมนยูฤดูกาลใหม่เลยนะฮะ ผมตอบคำเดียว ผมจะให้ไอ้เฟร็ดกับแม็กโทเมเน่กับฟิลโจนเก็บมัน บ๊ายบาย <laughs> ฮ่า